สวัสดีจ้า เอฟ ซี สวัสดีทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะ กินข้าวนำยายโดนัทเด้อจ้ะ ส้มตำจ้ะพี่น้อง ยับกล่องจักหน่อย ส้มตำกับผักลวกจ้ะข้าวเหนียวห่อนๆคือเก่าแล้วพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันจ้า ข้าวเที่ยงจ้ะ ตอนนี้ก็โอ้ยกล่องแม่ บ่ายโมง บ่ายโมงสี่สิบจ้ะพี่น้อง ส้มตำเผ็ดๆแซ่บๆจ้ะ อืม อืม จิตใจเลยแซ่บ ต้มน้ำเดือดๆเอาลงลวกข้าวเดียวเอาขึ้นมานอกน้ำเย็นพี่น้องกรอบดีแห้ง กรอบๆหวานๆ อือหือ มาก็มาแซ่บ ผักมือไม่อย่างเดียว ดอกมะโคกลิ <coughs> ดอกมก มะโคลี คือว่าดอกมะโคลีเหรอเนี่ย แต่ว่ามันเป็นก้านยาว อืม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์ <coughs> กด Subscribe กดติดตามไว้จังบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะ ได้บักฮวงอ่อนมากพี่น้องแต่ว่ากรอบดีอยู่ อืม มันร้อนจะได้บักฮวงแก่มาก ส่วนมากเป็นบักฮวงอ่อน นอร์เวย์ อืมมื้อนี้ทำงานเลิกไวไง เป็นเทศกาล เป็นเทศกาลนั้น <coughs> ของประเทศนอร์เวย์เนาะจ้ะ จริงแล้วเขาหยุดเป็นอาทิตย์เหมือนอาทิตย์เนี่ยคนอื่นน่ะหยุดแต่ว่า ยายโดนัทบ่ได้หยุด ปีหน้าจั่งสิหยุด เปลี่ยนกันหมุนไปเนาะ คนที่หยุดปีนี้ปีหน้าก็ต้อง ทำงานคนที่ทำงานปีนี้ปีหน้าก็หยุดได้ ประมาณเนี้ย เทศกาลนี้ <coughs> เขาเอิ้นว่าเทศกาลโปสเกเนาะ ของประเทศนอร์เวย์ ก่อนสิเข้า ก่อนสิเข้าหน้าร้อน เผ็ดแต่แซ่บพี่น้อง อืม อืม แซ่บอีหลีเด้อ อืม กรอบดี กรอบหวาน มันก็เลยเป็นหัว เป็นดอกยังไงเป็นหัวแบบเนี้ย ที่ยายโดนัทกินประจำ เพิ่นสิบ่สอนยาวจั่งซี้เนาะ อันนั้นก็กรอบแต่ว่าบ่บ่หวาน อันนั้นสิออกมันๆ ก็อันนี้ออกหวานหวาน ก็บ่ถึงกับหวานแรงพี่น้องแต่ว่ารสชาติออกสิเป็นหวาน แซ่บ อืม อือหือ แซ่บๆนำกันจ้า ส้มตำมัน ใส่อันพริกแห้งตำนี่แซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บกว่าพริกสด สำหรับยายโดนัทเนี่ย พริกแห้งตำแซ่บกว่าพริกสด หอมพร้อม พริกสดสิออกคิ้วๆจักหน่อยเนาะ ถ้าใครสังเกต อืม แต่ว่าเผ็ดนี่เผ็ดแสบๆ คำใหญ่ๆพี่น้อง อือ ครับ ขนาดว่าตำหน่อยแล้วเนี่ย กินมามาคือเก่าพี่น้อง อืม ไปละ โอ้เผ็ดพี่น้องเอ้ย ทักทาย เอฟ ซี พอได้หายขึ้นฮอดขึ้นถึงเนาะจ้ะเนาะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ ยังไงก็อย่าลืมเด้อจะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งไว้จังบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากคุณยายโดนัทเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า เฮงๆด้วยเด้อจ้า เอฟ ซี